ชวบเริ่มเกมมาแล้ว Krixi พูดสวยงามขนาดนี้ ไปเดินออกจากป้อมกัน นานชิป ตัดแม่ง ไปถึงแล้ว นี่คือกลางหมากของ Krixi สินะที่จะต้องไป อุ๊ยน้องช้าง พี่ช้าง พี่ช้างอย่าเดินเข้ามาในป้อมนะไม่งั้นตายแน่นอน ไปค่ะพี่ช้าง พี่ช้างขออะอี อีอี ขอนิดนึงสิ นิดนึง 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 อีกนิด อีกนิดเดียว เรา skill cooldown ก็จบแล้วล่ะพี่ช้าง แตก Krixi ได้ kill 1สวยๆของทีมด้วยจ้ะ อีก1ไป ก็เดี๋ยวเราอยู่กลางแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอคลิปมา โอเค พี่ช้างน่าจะเกิดแล้วนะพี่ช้างเกิดแล้วจริงด้วย ไป เดี๋ยวเรารอพี่ช้างมา เดี๋ยวพี่ช้างก็มาเนาะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปเล่นๆไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังไม่มีใครหน้าแบบว่าน่ากลัวขนาดนั้น ไป อุ๊ย พี่ช้างจะมาหรือยังนะ อ่ะ อุ๊ย พี่ช้างมาแล้ว skill พี่ช้างมาแล้ว เรามารอพี่ช้างกันดีกว่า บินวนๆอ้อมโอ่ง โอ๊ย พี่ช้างมาเล่นอมโอ่งกันไหม อมโอ่งคืออะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะ โอ๊ย พี่ช้างมานะน้องหมด <laughs> พี่ช้าง โอ๊ย พี่ช้างมานะน้องหมด โอ้ my god โอ้ย แตก โอ๊ย ทำไมรู้สึกว่าเราได้คิวเยอะจังเลยนะ ตั้ง2แล้วเนี่ย <laughs> คิวได้3แล้วของทีมนู้นได้แค่2เองอะเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทางนู้นเขาน่าจะเน้น carry ป่ะ เอ้ย ได้ Krixi ไปอีกแล้ว1เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อี2คนนี้ จะลอยป้อมกู เอ๊ะ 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 เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนมาเอานะ แต่ทำไมรู้สึกว่าเพื่อนเขาเอาไม่ได้วะ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าเรารู้สึกเราไปลาเพื่อนอะเราขอโทษเธอ เราขอโทษเธอจริงๆ <laughs> อ๋อ เราขอโทษ โอเค เริ่มดึงเกมเข้ามาก่อน ฝั่งนี้เป็นฝ่ายนำ เราเป็นฝ่ายนำอยู่เนาะ โอเคปะ เดี๋ยวต่อด้วยอันนี้เลยละกัน โอเค ลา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  ล่างเข้าอีกแล้วจ้า แต่ผมไม่เข้าใจมีนาคนนี้อะ <laughs> ทำไมเขาไม่อันนั้นวะ ทำไมเขาไม่เดินไปแทงให้เพื่อนวะ ผมไม่เข้าใจเขาเลย อึ๊บ เนี่ย ดูดิ เพื่อนเขาแบบตีแทบตายอ่ะ ดูดิ โอ้ย ผมกดแดชผิด โอ้ จบแล้ว เอ้ย เอ้ย เอา โอ้ย มานาหมด โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยให้เพื่อนเขาไปแล้วกัน ไม่เป็นไรเพราะ mana เราหมดเอง โอเคกลางเข้าอีกแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะเดินไปฆ่ามัน เอ๊ะ จากสภาพแล้วนะคะที่เมื่อกี้ดิฉันเห็นนะคะ ดิฉันว่าดิฉันไม่ได้ตาฝาดนะคะ เขาโดนป้อมสังหารตาย <laughs> โอเคนะคะ <laughs> เอ๊ะ ทำเขาเป็นพวกมือใหม่จริงๆเหรอเอาจริง เขาเหมือนมือใหม่นะแต่เขาก็ไม่มือใหม่อะปะ โอ๊ย <laughs> พี่ช้างแม่งตายแล้วเกิดใหม่บ่อยมากเลยอะ เนี่ยถึงเขาจะใช้ skill ยังไงอะผมก็ชนะเขาอยู่ดี โอ๊ยมาดิพี่ช้างมาเร็วมาเร็ว ไม่ตายอะ ไม่โดนเสียดาย เอ๊บ เอ๊บเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป อ้าวผมนึกว่าแต่พี่ช้างกลับไปแล้วเนี่ย แตกอีกรอบ <laughs> อุ้ย สงสารอะครั้งนี้เป็นครั้งที่ดีนะเจอแต่คนที่เล่นไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยอันนั้นมากเอ้ยเดี๋ยวนะเขาบูลลี่ป้อมผมหมอ บังอาจนักนะพวกแก เฮ้ยรู้สึกปัญญาอ่อน โอเคมานาเราหมดนั่นแหละ ขอโทษได้ไหมล่ะมานาหมดน่ะ เอ้ยตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแม่งตายได้ไงโอ้โห ข้าวแปดแล้วครับทุกคน ตายได้ไงวะ เมื่อกี้ปล่อยให้เพื่อนเขาฟาร์มไปเฮ้ย เรากำลังแบบเราค่าสูงสุดเลยอะทุกคน เฮ้ยเราค่าสูงสุดเลย คิดว่าคลิปออกอากาศไปจะมีใครดูปะ มันไม่น่ามีใครรู้จักช่องเราหรอกเอาจริงๆเดี๋ยวบอกให้ คนรู้จักไปดูแล้วกันแต่ว่าใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการดูทุกๆครั้งที่ดูขอบคุณที่เข้ามาดูคนกากๆแบบผมขอบคุณครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปอันนี้พูดก่อนละกันเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำเป็นคลิปเล่นเกมเนาะ ก็เดี๋ยวจะหาเกมมาให้เล่นดูแล้วกัน โอเค เข้าเกม เพื่อนเขาจะเอาอะแต่ว่าเพื่อนเขาไม่กล้าเข้างั้นเดี๋ยวเราเข้าเองก็ได้ <laughs> แล้วก็ได้คิวเองด้วยเข้าเองไม่ได้แปลว่าจะให้เพื่อนได้คิวนะครับเข้าเองก็คือ จะเอาคิวเองอะครับน้องๆ <laughs> อุ๊ย มีคนถามอยู่เหมือนกันว่าเล่นเกมอะไรบ้างอันนี้คือเพื่อนถามกันเองอะเนาะว่าเล่นเกมอะไรบ้างอุ๊ยค่า11แล้ว ก็ เล่นเกมอะไรบ้างหรอก็เล่น Iden RV อะไรเงี้ย ถามว่าทำไมถึงไม่เล่น Free Fire หรือว่าเล่น PUBG อะไรเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยกล้าเล่น <laughs> เป็นคนเล่นไม่เติมเข้าใจปะเข้าใจ feel แบบคนไม่เติมเกมปะ คนที่ไม่เติมเกมเขาก็จะแบบอยู่ Free Fire เขาไม่ค่อยรอดหรอกเอาจริงเอ้ยเดี๋ยวขึ้นบนก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่นายฆ่าซานิสเราเหรอ นายบังอาจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กลางอาณาเขต เฮ้ย ไม่ได้ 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 ทำไม เอ้ย สวย อย่างนี้ครับน้องๆ คนเล่นไอดินมาก่อนใช้บิงอะครับน้องๆ แต่ถามว่ากูใช้บิงเป็นไหม <laughs> กูใช้ไม่เป็นหรอก นี่ สวยๆ 2คิวไปเลยเพื่อน ถามว่าสูตรเมื่อกี้อะทำยังไง มันเป็นสมองล้วนๆเลยเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นแบบว่าคิดว่าเราเล่น Krixi แล้วมันเป็น Krixi เหมือนกันอะมา2ตัว <laughs> มา2ตัวสั้น มา2ตัวมันก็เลยจะแบบยากๆหน่อย อุ๊ย ทำอะไรป้อมเรา ทำอะไรป้อมเรา เออ <laughs> ดูเครียดแค้นเนาะ ฝั่งกูแม่งวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลย เอ้ย พี่ช้าง พี่ช้างกลับมาแล้ว เอ็นดูมากเลยช้างคนนี้นะ เอ็นดูช้างคนนี้ชิบหายเลย <laughs> เอาเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า เฮ้ย แต่เขาเดินกลับมา เขาต้องการให้เราเอายังไงล่ะ โอ้ยสงสารนะ อยากปล่อยให้เขาอยู่นะสักคิวหนึ่ง แต่ก็ไม่กล้า กลัวแบบว่าคิวหนึ่งของเราอาจจะทำให้แบบถ่วงทีมก็ได้ เฮ้ย อยากฆ่ามังกรจังเลย แต่ว่าตานี้ไม่น่าได้ฆ่า วิ่งขึ้นวิ่งลง โอ้ย เพื่อน คือฉันไม่เข้าใจคนที่แบบมันจะเอา มันจะแบบว่า อยากได้คิวนะ แต่ไม่เข้า <laughs> เฮ้ย กดผิด กดผิดเสื้อผิดอะ เราขอโทษ บางคนเขาเป็นแท้งแต่เขาไม่เข้าอะ แล้วถาม บางคนก็ถามนะว่าทำไมแบบว่า เล่น Krixi แท้ๆ ทำไมถึงเข้าก่อนอะไรเงี้ย เข้าก่อนแบบ เข้าก่อนแท้งอะไรเงี้ย คือเราเล่น Krixi ก็จริงเว้ย แต่ว่าเราเวลาเราเล่น Krixi อะ เรามักจะเจอคนที่แบบเล่นแทงเราไม่เข้า เข้าใจปะ feel มันจะแบบว่า ฉันแบบเล่น Krixi ฉันไม่จำเป็นต้องเล่น mage อย่างเดียวก็ได้ปะ คือฉันแบบสามารถเอา Krixi ไป ไฟเตอร์ เอาสามารถเอาไปแบบทำนู่นทำนี่ได้ มากกว่าที่จะเป็น mage ที่ตัวบางๆเฉยๆอะ เฮ้ย เมื่อกี้ฉันไม่ได้รัดนะ จริงๆ ฉันไม่ได้รัด ฉันขอโทษ ฉันกดผิด ฉันไม่ได้รัด ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษเฮ้ย คาร่าถือว่า เอ้ย ไม่ใช่คาร่า มีนาถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งเอาจริงๆ เมื่อกี้เสียงขาด
นี่มาอีหยังอีก
ไป ต่อ คลิปคือเงิน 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 ไป เราเอาป้อมให้แตกก่อนดีไหมเอ้ย ไม่ไม่ไม่
เอาจอไป
บุลลี่ ว้าย <laughs> อุ้ย เมื่อกี้ผิดอ่ะ ทำไม ถามว่าทำไมเมื่อกี้เปิดอันติแบบ แค่ตัวเดียวก็เปิดอันติ คือ Krixi อ่ะ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เอาจริง นอกจากถ้าสมมติ คืออันเนี้ยเล่นปรมาจารย์เมจแล้ว คือทุกอย่างอ่ะ เราฝึกลองถูกลองผิดมาหมดแล้วไง เพราะงั้นก็ ถ้าจะด่านู่นนี่ก็ไม่เป็นไรนะ คือด่าได้เลย แต่ว่าใช้คำที่สุภาพหน่อยละกัน ก็เราเป็นปรมาจารย์เมจแหละ เอาจริง ก็ใครอยากเล่นก็แอดมานะ เดี๋ยวดูท้าย เดี๋ยวให้ดูชื่อตอนท้าย เฮ้ย ก็นะคนมันฆ่าไปตั้ง21แล้วครับน้องๆ <laughs> ไปขิงไปได้ขิงไปได้ขิงได้ขิงดี ไป เดี๋ยวรถถังเข้าป้อมก็ทุกอย่างก็น่าจะจบแล้วล่ะ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเรา เฮ้ย3ตัวใช่ไหมนะ เฮ้ย3ตัว3ตัว มาสิ มาดิครับ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้แหละ ก็ ส่วนมากเวลาคนเขามาเล่น RV เขาก็จะเล่นแบบว่า เริ่มต้นด้วยเมจอะเนาะ <laughs> ดูถ้าเมจจะเล่นง่ายเนาะ อุ๊ย กดผิด อุ๊ย พลาดว่ะ ไม่เป็นไร แตก สวย พูดแตกไม่ทันอะเพราะว่า25ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็พูดแตกไม่ทันอะเราขอโทษ แต่ว่า เอ้ย คลิปเป็นของ คลิปเป็นเงิน คลิปเป็นเงิน โอเค เฮ้ย ไม่ทันหรอกนะ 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 ฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะ เอ้ย ก็มาดิครับ ก็มาสินายจ้า มาเร็ว มาเร็ว มา คือเราเข้าไปก็ได้นะ เข้าไปเจมก็ได้ แต่ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยป้อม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  สวย แตกไปหนึ่ง เยี่ยม สวยสวยสวย10 10 10ไปเลยจ้า ไออีอีอะครุคิครุคิ ไปดูกันค่ะ MVP อุ๊ย โหลดนาน <laughs> เฮ้ย กระตุก อุ๊ย ขอโทษ กระตุก ไป ชารา Krixi MVP จ้า ฮารุคุงนะจ๊ะ MVP ครั้งที่ 29 ไป ปรมาจารย์เมจจ้า ถ้าสมมติใครที่จะเข้ามาเล่นด้วยนะ ก็ชื่อฮารุคุงนะ ฮารุคุงเค เคตัวเล็กนะ ก็สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นด้วย ว่า รับความเสียหาย 16,000 12,000 โอ้ my god เฮ้ย ทำไมช้างน้อยรับความเสียหายน้อยจังอะสำหรับใครที่มาล็อกอินนะจ๊ะ ก็คอมเมนต์กันด้านล่างใต้คลิป แล้วก็ ถ้าใครอยากเล่นก็แอดมาแล้วกัน เดี๋ยวจะรับแอดให้แล้วกัน ก็ สำหรับ วันนี้ขอบคุณสำหรับที่มาดูไก่อย่างเรานะคะ ขอบคุณค่ะ